ผู้มงคลไว้หลายอย่าง
บรรจุวัตถุมงคลไว้เยอะ
ครับ เหมือน
พระอาจารย์คิดยังไงถึงจะสร้างท้าวเวสฮะ
ก็เราเป็นสัปเหร่อไงเราเป็นสัปเหร่อ
อ๋อพระอาจารย์เป็นสัปเหร่อมาก่อน
ใช่
อ๋อ
ก็ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่
อ๋อยังทำอยู่
สี่วัดอ่ะ
อ๋อ
ก็ทำมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ ฮะ
คราวนี้ก็อาชีพของการทำสัปเหร่อเนี่ย
อืม
พูดง่ายๆว่าทุกคนจะต้องนับถือท้าวเวสสุวรรณเป็นเป็นใหญ่
ครับ
เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้คุมหัวหน้าของภูตผีปีศาจนะ
ครับ
ไอเราก็เลยคิดว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยอีกอย่างอีกในหนึ่งก็คือเป็นผู้พิทักษ์รักษาพุทธศาสนา
ครับ
และก็เป็นเจ้าแห่งโภคทรัพย์
อืม
ก็เลยคิดสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็เลยสร้างองค์ใหญ่เนี่ย
สร้างองค์ใหญ่นี้
อ่าครับผม
พระอาจารย์เคยเป็นสัปเหร่อสัปเหร่อนี่เขาเขาเขามีต้องมีมีเครื่องรางของขลังมีอะไรบังคับไหมฮะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่เป็นเป็นเป็นหลักท้าวเวสสุวรรณ
ฮะอย่างเดียวมีดหมอเห็นเขาบอกมีมีดหมอด้วย
มีด มีดหมอก็เป็นจริงๆแล้วก็เป็นอีกอย่างอีกมันเป็นนี่เป็นเป็นเหมือนเครื่องมือครับ
เครื่องมือ
เอาไว้ตอกมะพร้าวอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อแล้วแล้วเขาบอกว่าต้องสะกดวิญญาณอะไรด้วยป่ะ
ก็บางทีก็แล้วแต่สถานแล้วแต่บุคคลที่จะทำว่า
อ๋อ
บุคคลนี้จะสะกดไหมบุคคลนี้จะสะกดไหมก็แล้วแต่
อ๋อต้องดูว่าถ้าคนไหนสมควรสะกดไม่สะกดอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ใช่ ใช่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 ไม่ใช่ว่าทุกคนหรอก
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
ท้าวท้าวเวสสุวรรณที่พระอาจารย์คิดในการจัดสร้างเนี่ยมันเริ่มโครงการตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ปีที่แล้วไง
ปีที่แล้วทำไมถึงถึงอยากจะสร้างองค์ใหญ่
วัน อยากจะสร้างเพราะเป็นไงอะที่วัดนี้แบบอยากจะให้เป็นศูนย์รวมจิตใจให้คนมานึกถึงท้าวเวสสุวรรณก็ให้มาที่วัดนี้ในจังหวัดราชบุรีโยม
อ๋อฮะฮะแล้วปางนี้เนี่ยพระอาจารย์เป็นคนออกแบบเอง
อ่า อ๋อช่างเขาออกแบบช่างเขาปั้นตามจินตนาการครับ
อ๋อปาง <laughs> ตามจินตนาการ
คือท้าวเวสสุวรรณรูปที่ปั้นนี่ไม่ไม่มีไม่มีแบบแบบว่าแบบแบบลงตัวตายตัวไม่มีเป็นการปั้นโดยใช้จินตนาการของช่าง
อ๋อ อ๋อ ฮะ จินตนาการของช่าง
ใช่
พระอาจารย์ก็คอยคิดร่วมด้วย
อ่าก็เราก็มาดูตรงไหนมันมันไม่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 สวยงามก็ให้ตัดออกไปอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อฮะถ้าดูจากดูจากหุ่นของท้าวเวสแล้วจะมีความล่ำสันเลย
อ่า
นะฮะความล่ำสันเนี่ยคือพระอาจารย์อยากให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ้าวท้าวเวสสุวรรณต้องเป็น ผู้รวมสมบูรณ์
อืม
ในทางจีนก็คือใช้สิงเอี้ยเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย
อ๋อ ครับ อืม
นี่เป็นอย่างนี้
อืม ฮะ อ๋อ ก็ ก็ ก็ได้ทั้งเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยด้วย
อ่า
แล้วเรื่องสยบพวกภูตผีปีศาจอะไรด้วย
อ่าใช่ และอีกอย่างก็เป็นเจ้าแห่ง
อ๋อ อืม
ปกปักรักษาพุทธศาสนาเนี่ย
อะฮะ
ก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อ๋อ
เป็นผู้พิทักษ์อ่ะ พิทักษ์รักษา
อืม เขาบอกว่าเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจด้วย
อ่าใช่
อืม สยบนะสิ่งเลวร้าย
ได้หมดได้หมด ใช่ประมาณเนี้ยใช่ใช่
พวกมารต่างๆ นะฮะ อันนี้สร้างเมื่อ เมื่อปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ปีที่แล้วคาดว่าจะเสร็จ
ก็
ปีหน้า
ปีหน้าเพราะว่าช่างคนเดียวเนี่ยโยม
ปีหน้า ฮะ
วัดอยู่คนเดียว
อ่า พระอาจารย์อยากจะให้ ให้ช่างลงสีเป็นสีอะไรฮะ
ก็ต้อง ก็ต้องมาคิดดูตอนตอนหลังอะโยม ตอนนี้มันบอกไม่ได้อะ
บอกไม่ได้ก็ ก็ต้อง
อ่า
ต้องไปเรื่อยๆ
ใช่
จนกว่าที่จะคืบหน้าไป
ใช่
นะฮะ ในมือเนี่ยถืออะไรฮะ
กระบองกระบอง
กระบอง
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย จริงๆแล้วเป็นยักษ์ที่มีสามขา
สามขา
ใช่
โอ้ แล้วนี่เรา เราสร้างกี่ขาฮะ
อีกขาหนึ่งก็คือกระบองไงโยม
อ๋ออีกขาหนึ่งก็คือกระบอง
เขา เขา
อืม
เขาทำให้มันเป็นรูปสวยงามก็คือ
อืม
ทำเป็นกระบองนั่นแหละแต่จริงๆแล้วยักษ์ตำนานก็มีสามขา
อ๋อ อืมอืมอืม
ท้าวเวสสุวรรณ
อ่าฮะ
อ่า
อ๋อ นะ ขาหนึ่งก็คือกระบอง
อ่า
นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะมีกระบองลงมา
ใช่
อ๋อ นะฮะ อันนี้ให้ลูกศิษย์ลูกหา
อ่าใช่
มากราบไหว้ขอพร
ใช่ใช่ใช่
นะ เพื่อความเป็นสิริมงคล เพราะ
ใช่
ตรงนี้ประดิษฐานอยู่ใกล้กุฏิของพระอาจารย์ด้วย
อ่าคือแล้วเดี๋ยวพอเราสร้างเสร็จก็จะมี จะมีการสมโภชจะมีการ
อ๋อจะมีการสมโภช
เบิกเนตรพุทธาภิเษกครับผม
เบิกเนตร ฮะฮะ สร้างมากี่ กี่ กี่วันแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่หกพฤศจิกายน
หกพฤศจิกา
อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับปีที่แล้ว
เนี่ย หกสิบสาม เป็น เป็นเวลานานแค่ไหนแล้วล่ะ
ประมาณสิบเดือนนะ
ประมาณสิบเดือนแล้ว
ครับ
โอ้โห สิบเดือน
<laughs>
อ่า ต้อง ต้องร่างก่อนหรือเปล่า ร่างแบบก่อนหรือเปล่าฮะเนี่ย
ร่างแบบก่อน
ร่างแบบก่อน
พอ พอเวลาปั้นมันไม่ได้ตามแบบอะครับไปตามจินตนาการ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือร่างแบบให้ให้ทางวัดเขาดูก่อนนะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นท้าวเวส
ท้าวเวสสุวรรณครับ
ท้าวเวสสุวรรณปางอะไรอะฮะ
อันนี้ต้องถามหลวงพี่แกครับ
เหรอ แก แกเป็นคนออกแบบให้
อ่า
แกต้องการแบบนี้
อ่า ครับ
นะดูล่ำสันเลย
อ่าผมอยากให้ออกมาเป็นไม่เหมือนใครครับ
อ๋อ อ๋อ
คืออยากให้มีพลัง
มีพลังปกติปั้นมากี่ กี่
ไปปั้นมา ห้าองค์องค์ที่นี่ครับ
ห้าองค์
ครับ
เป็นท้าวเวสสุวรรณห้าองค์แล้ว
ท้าวท้าวเวสสุวรรณหนึ่งสอง
อ๋อ
แล้วก็ท้าวสัตตรสหนึ่งแล้วก็ท้าววิรุฬหก ครับ
อ๋อครับครับครับ
ที่ที่ที่ทางเหนือทางแพร่
คิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการจะทำ
ประ ประมาณปีครึ่งครับ
ประมาณปีครึ่ง
ครับ
อันนี้ก็ปีหน้าถึงจะเสร็จ
ครับ
ต้องลงสีต้องอะไรป่ะฮะ
อ่าลงสีให้
ลงสีเป็นสีอะไรครับเนี่ย
ก็เราแต่พระอาจารย์นะพระอาจารย์ก็อ่าแกอยากได้สีสีแดง
อ๋อแล้ว อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ ลำตัวสีแดงแล้วก็พวก อะไรนะอาภรณ์พวกเสื้อผ้าอะไรเนี่ยครับ
อ๋อคิดว่ายากไหมองค์นี้
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะ
ครับ
อ๋อมีมีเจอปาฏิหาริย์อะไรก่อนก่อนทำอะไรไหม
<laughs> มีมีก็มีอยู่ครับ
ว่ามันเกิดเรื่องราวยังไงอ่ะ
มันก็เป็น อะไร ช่วยป้องกันอะไรต่างๆบางทีเรา ของจะหล่นอะไรเงี้ยจะบอกจะมีบอกเหตุบอกก่อน
อ๋อบอกเหตุบอกอะไรพวกนี้นะ
จะนี่ครับศักดิ์สิทธิ์ครับเนี่ย
อ๋อ ศักดิ์สิทธิ์นะนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะ
ครับ
อ๋อ
อ่าใช่หลวงพี่แกบรรจุหลายอย่าง